ทักทายสบายดีพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุทุกคนจงไว้ค่อยนึกว่าบัวฮะ สองสิบว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยเด้อพี่น้อง
เฮ้ย
ต่างประเทศพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแพงพี่น้อง
ไปเถอะ
ข่อยสิกินกับต้มน้อยข่อยสิต้มน้อยกินซอยผักบัวใส่แล้วเนาะ เจ้าก็ใส่หลายโพดเจ้าก็ เพิ่นสิเฮ็ด ตำแจ่วเห็ดปวกพี่น้องไปสู่
ไปปวกมันจะติ
เออตำเอ้า ตำแจ่วไว้หลัง ไปสู่บาลีกินพี่น้อง
นี่กันเหนียว
เนี่ยค่ะเนี่ย เบิ่งดูหาเจ้าเจ้าไข่มึงดูค่ะเนี่ย
อุ่นอยู่บ่
อุ่นละไว้แม่อุ่นวะตอนเช้า เห็ดด้วยความพร้าวพี่น้องเลยเฮ้ยเจ้ามึงดูอ้าวฝนตก ตำแจ่ว เฮ็ดละโงกมื้อนี้
อ่า ไปเลย
ฝนตกอีกแล้วเปื้อนอีกแล้วมื้อนี้
อ่าผลเนาะ อ่า ฮะ ดูนะ
เอออยู่หลุมเอาตัวนี้
นั่นแหละ
ฝนตกฝนตก
ไหมไหม ทำอะไรเนี่ย
เอาไปเอาสางฝนตกพี่น้องฝนตกโอ้ย ทำให้จากลง ฝนตกพี่น้องเลยกูทางนาจุบน้ำใส่ตะกร้า นะ ท้าคนหล่อพี่น้องเอ้ย
คืนเวลาจิต
อย่าห้องมันสิติดติดกับใส่
จิตหรอก
ไอ้ข้าวในตู้น้ำมันเหลือมา ไม่ช้าไหมไม่ช้า
อืมมันเปียก
มันมืดนะเฮ้ยมันมืดนะ เสร็จไหมช้า
อืม
มันมืด โอ้ย ผงเป็นผงจะกระตั้มค่อยๆหนึ่งวะ
กินอืม เอาแต่ อ่า
จักสุกหรือบ่สุก ใครว่าคันจะไปซวยอีกหน่อยหนึ่งเนี่ยข่อยสิทอดหนังให้เจ้าบ่ ชิมมาเขาชิมเนี่ย
มันยังไม่ได้ประแดกกันเหรอประแดก
เขาก็ ใช้ปลาแดกปรุงอ่ะ ติชิมกับพี่น้องเลย
เค็ม ไม่ได้ไหม
ปลาแดกแซ่บหลาย
เจ๊ติม
เขาก็คือเย็นๆแบบหนึ่งจะเศร้าคุณเนาะ ตักมาดูบ่วง ตักบ่วงยังกันนะชิม โอ้ย ไปถือค่ะ แซ่บอะไร
อืม
อะ ฮะ
เข้าไหม
ข้าว
จิ้ม
แซ่บ
ใช่ปะ
แซ่บป่ะ
จิ้ม
เค็มจะบอกแซ่บแล้ว
อืม
สะแพงก็สิเข้าไปสวนก่อน บัดยามเพิ่นก็ตำมันไปเรียบร้อยเลยพี่น้องก็ซื้อไปกินน้ำ ตำแซ่บเลยตำ ตำมันเห็ดละโงกพี่น้อง สะแพงอย่างมาเบิ่งสวนพี่น้องมาเบิ่งเห็ดก่อน สิไปกินกับ ต้มนุ่ย ใบกะเพราก็งามงามพี่น้องสิเก็บไปให้หมู่ เก็บไปให้เขากันมาเนี่ย มะเขือ หมาเลยพี่น้องเอ้ยมันสาขี้เหงื่อนะ ต้นกล้วยที่บ่ยาวปลูก ใหญ่ไปเลย หัวชิงไข่ มะเขือพี่น้อง โอ้อันนั้นอันถั่วกระสอง สวนก็จะคุกๆอย่างเนาะ อืมเผ็ดพอดีกัดเลยพี่น้องอ่อนๆเนี่ย กินผักกินเผ็ด ตัวนี้มันจะกุดๆนี่ตัวนี้แซ่บ เอาเผ็ดยามนั้นบ่จะเผ็ดปานใดเด้ เอาเผ็ดน้ำผล บ่คือตอนเผ็ดน้ำหมอก น้องแรปเตอร์หายน้ำแม่เลย กัดเบิดบ่นี่เนาะ มันบ่เผ็ดก็กัดเบิด อืมไปโอ้ตาย เต็มกับมือ ต้มนุ่ยกินเลย มาพี่น้องสะแพงต้มนุ่ยกิน ใส่ผักบุ้งพี่น้องเลย ลง นี่ สามหัวมัน จะอยู่ไทยห้องยังพี่น้องนุยพี่น้องกรณีป่ะ มาเบิ่งใส่หมอกับหมอน้อยๆแล้วพี่น้องต้มข้าวเปียกกินเอง ต้มข้าวเปียกกินเองพี่น้องเอ้ย วันนี้พ่อยาวเพิ่นก็ตำแจ่วเฮ็ดละโงกไปกิน หมอเพิ่นก็ มาเลยนะนี่ ตำกระแซบพี่น้องเนี่ย กินหลาย หิวพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วต้มน้ำ ใส่หอมพี่น้องเอ้ย มา ใส่หอม ใส่เจียวบัดนี้ มื้อนี้มีผักเสริมเผ็ด หลังจากเราปรุงแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้พี่น้อง สีสัน พี่น้อง นี่ มากินต้มน้อยเพียงคือมื้อนี้มันคุ้มค่าคุ้มผลนะพี่น้องเนาะ เบิกไฟไฟ ไฟมาพี่น้องให้แม่ มาเด้อแซ่บๆ กะปิก็จนเบิดพี่น้องก็เบิด ขอขอเอา ทำปกติก็บ่กินกะปิดอกแบบสักนึง คือบอกน้องคือมาปี ครับเผ็ดสุดๆ เอาเผ็ดจ้ะ อืม หมักเผ็ดหมักเผ็ด หอมเผ็ด เผ็ดจับจ่อง ปีกกินเบิด เผ็ดอะไรเนี่ย ก็อย่างนี้ทำเดือด ไม่เท่ากัน เป็นกี่โมงอ่ะ หมูกระหน่ำกินหมูไปแล้วเฮ้ย เล็กหน่อย เดี๋ยวรู้เรื่อง อืมเริ่มจะขี้มูกยัง